สวัสดีค่ะสวัสดีร้านจันเซอร์วิสนะคะมาแล้วค่ะลูกค้าท่านใดรออยู่นะคะ Monster AT3 นะคะ Monster AT3 สำหรับ265 60 18นะคะลงไซส์เดียวเลย นะคะ265 60 18นะคะ ขอเส้นหนึ่งขอเส้นหนึ่งเอามา เอาลงเลยพี่ มาแล้วนะคะ265 60 18นะคะ AT3 Monster นะคะ นี่พาดูดอกยางชัดๆแบบนี้เลยนะคะสวยๆเลย นี่สวยๆเลยค่ะ ยาง4เส้นพร้อมติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะแถมมีประกันด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านหน้าอย่าง นี่ค่ะเป็นตัวหนังสือสีขาวเลยนะคะ Monster AT3 เข้าแล้วนะคะลูกค้าท่านใดรอคอยอยู่นะคะของมาถึงแล้วนะคะมาจัดมาใช้บริการได้เลยที่ร้านจันเซอร์วิสนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะมีสต็อกแน่นๆเลย นี่ค่ะดอกยางแบบนี้และเป็นยางปีอะไรเอ่ย นี่ค่ะ เป็นยางปี22นะคะ เป็นยางปี22พร้อมติดตั้งเลยค่ะ นะคะเพิ่งลงมาใหม่ค่ะราคายังไม่แน่นอนเนาะราคาเดี๋ยวถามแอดมินมาใน inbox ได้เลยนะคะวันนี้มารีบมารีวิวก่อนนะคะ ราคาถามน้องใน inbox ได้เลยค่ะ พร้อมติดตั้งจากจังหวัดก็จะส่งให้ฟรีนะคะ ค่ะราคาถามน้องแอดมินใน inbox ได้เลยนะคะกับยางมอนเตอร์ AT3 ขอบ18 265 60 18มีราคาโปรแน่นอนนะคะ สต็อกแน่นๆเลยนะคะสำหรับมอนเตอร์ขอบ18 265 60 18นะคะ หรือท่านใดจะดูเป็นป้ายแดง Bridgestone นะคะมี265 657ที่เราโปรโมชั่นไปเป็นยางปี22นะคะเป็นยางปีนี้ตัวนี้ขอบ17 265 657นะคะเป็นยางปี22ด้วยนะคะแล้วเป็นยางใหม่จัดโปร 20,000 ไม่ขายขาย 17,500 บาท4เส้นพร้อมติดตั้งหน้า 17,500 บาทต่างจังหวัดจะส่งให้ฟรีหน้าร้านบริการฟรีถอดใส่ทวงตั้งศูนย์นะคะให้เรียบร้อยสำหรับ265 657 Bridgestone นะคะ ราคานี้มีให้เฉพาะ FC ร้านจันเซอร์วิสเท่านั้นนะคะ หรือจะเป็นฮันคุกนะคะฮันคุก265 65เอ้ย265 70 16นะคะตัวฮันคุกนี่เหลือมาเยอะแล้วเหมือนกันนะคะเป็นยางปลายปี21นะคะ4เส้นจะอยู่ที่ 11,500 บาทพร้อมติดตั้งนะคะ ค่ะหรือจะเป็นยางตัว Venom Black Spider นะคะ255 50 18ตัวนี้ก็พร้อมใส่อยู่ที่เส้นละ 2,100 บาทนะคะ หน้าร้านพร้อมติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะถ้าเป็นหา25555 18จะอยู่เส้นละ 2,200 นะคะ255ไซส์นี้เลย55 18เส้นละ 2,200 นะคะเป็นยางจีนตรงนี้เป็นยาง Venom Black Spider นะคะถ้าเป็น255 50 18ยังพอเหลือไหมเนาะ ยังพอเหลืออยู่นะคะจะอยู่ที่4เส้น เส้นละ 2,100 บาทนะคะ205 14มีโอตอนนี้ค่ะเส้นละ 1,850 นะคะ แล้วก็มิชลิน XCD ก็ยังพอมีของอยู่อันนี้คือในสต็อกเราเนาะ ลงกันแน่นๆลงกันทุกวัน นะคะตัวไหนไม่มีตัวไหนขาดเราก็ทยอยลงเรื่อยๆนะคะไม่จะเป็นแม็กใหม่ยางใหม่ นะคะ มีพื้นที่ให้ได้ ลงของ ลูกค้าบอกเสียงเบา เสียงเบา ลืมเปิดเสียง
ดังยัง
ค่ะ
ดังยังกดหนึ่ง
มาแล้วนะคะสำหรับมอนเตอร์ AT3 นะคะมอนเตอร์ AT3 สวยๆแบบนี้เลยแล้วเป็นยางปี22นะคะ265 60 18นะคะดอกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดอกได้แบบนี้เลย นะคะราคาถามแอดมินได้เลยนะคะ ขอบ13ยังพอมีค่ะขอบ13เห็นแวบๆอยู่4เส้นนะคะขอบ13มีอยู่ของอยู่ค่ะลูกค้าทักแอดมินมาใน inbox ได้เลยค่ะเดี๋ยวให้มินดูของแล้วถ่ายรูปให้ดูนะคะ
ฮะ
มอนเตอร์ AT3 นะคะดอกสวยๆแบบนี้เลยแล้วก็เป็นยางปี22นะคะเป็นยางปี22นะคะเข้ามาใหม่แล้วนะคะเป็นตัวหนังสือสีขาวนะคะดอกสวยๆแบบนี้เลย
1 2 3
แล้วก็เมื่อกี้
8 3 24
ถ้าไม่ได้ยินเนาะมันเป็นโปรยางป้ายางใหม่ปี22เหมือนกันนะคะเป็น265 657นะคะ Bridgestone นะคะ HT 4เส้นเนี่ย20,000ไม่ขายขายอยู่ 17,500 บาทนะคะพร้อมติดตั้งใส่ถอดทวงตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยค่ะ ใส่ให้เรียบร้อยนะคะมือสอง ยางป้ายแดงก็มีนะ265 57ตอนนี้เราโปรโมชั่นเป็นยางใหม่นะคะยางใหม่มีติ๊กเกอร์ออกจากโรงงานเลยค่ะ265 657 17,500 บาทสีเส้นพร้อมติดตั้งนะคะมือสองก็พอมีค่ะลูกค้าถ้าลูกค้าท่านใดอยากดูยางมือสองนะคะถ้าไม่ทางแอดมินมาลูกค้าเข้ามาที่ร้านได้เลยค่ะ เข้ามาที่หน้าร้านได้เลยเพราะยางมือสองเรามีหลายเกรดหลายคุณภาพนะคะมาเลือกตามความพอใจของลูกค้าหน้าร้านเลยนะคะเราประมาณการให้ในราคาที่เราแจ้งแต่เราไม่แน่ใจว่าลูกค้าถูกใจหรือเปล่าถ้ายังเปอร์เซ็นต์ยางมือสองแนะนำลูกค้ามาหน้าร้านเราได้เลยนะคะ2 1 5 70 15 Bridgestone นะคะสี่เส้นพร้อมติดตั้งหน้าร้านนะคะป้ายแดงจะอยู่ที่ 8,500 บาท นะคะอันนี้ลงครบหรือยัง
ยังครับยัง
โอเคถ้าเป็นยางวีนอม Black Spider นะคะเป็นเบอร์นี้เลย2 5 5 5 5 18นะคะอยู่เส้นละ
80
2,200 บาทนะคะพร้อมติดตั้งใส่ถอดหัวต่างจังหวัดจะส่งให้ฟรีนะคะทุกรายการต่างจังหวัดเราจะส่งให้ฟรีเลย
9
ค่ะถ้าตัวไหนเราไม่ได้ ไลฟ์ให้ลูกค้าเห็นนะคะลูกค้าทักมาถามใน inbox ได้เลยว่าเรามีไหม นะคะ
40เส้นครับ หมดยัง
ครบแล้วใช่ไหม มอนเตอร์ AT3 ราคา ยังไม่ได้ทำราคานะคะลูกค้าทักมาใน inbox ถามน้องแอดมินได้เลย นะคะเดี๋ยวเราจะเช็คให้นะคะ เรียบร้อยลงกันเรียบร้อยค่ะลูกค้าตัวไหนที่เราไม่ได้ลงไลฟ์สดให้ดูนะคะในตัวยาง นะคะลูกค้าทักมาถามใน inbox กับน้องแอดมินได้เลยนะคะ อ่ะพี่เซนเอาอันนี้ไป เอาไปให้เอาไปเซ็น เอาไปเซ็น โอเค เรียบร้อยค่ะขอบคุณมากค่ะพี่อันนี้ให้เราใช่ไหม บินนี้ให้เราใช่ไหม อ๋อโอเคนะคะ
ไม่ต้องเซ็น
ตอนนี้กำลังแพ็คของส่งเวียดนามนะคะ โอเค
ถอยไปก่อนถอยไปก่อนให้ไปนั่งก่อน
2 6 5 70 16มือสองก็มีของใหม่ก็จะมีเป็นตัวฮันคุกนะคะสีเส้นอยู่ 11,500 บาทนะคะ ตอนนี้เป็นแม็กกิโลนะคะลูกค้าเราขายเหมานะเราขายเหมาเป็นตันนะคะ ถ้ามีตัวไหนเป็นของลูกค้าก็ทักมาถามในราคาชั่งกิโลได้เฉพาะในกองเท่านั้นนะคะนอกเหนือจากในกองเราไม่ชั่งเนาะ โรงงานไหนอยากได้นะคะ ขอราคาหรือแจ้งราคามาใน inbox หรือโทรมาก็ได้ค่ะ ถ้าโอเคมาขึ้นไปได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นตัว Vigo Revo นะคะตัวนี้โปรโมชั่นเป็นยาง Dunlop นะคะ2 1 5 6 5 16นะคะพร้อมยางปี21ปลายปีสวยๆเลยนะคะสวยแบบนี้เลยเครื่องฝุ่นมาก สีเส้น เป็นยกชุดนะคะจะอยู่ที่ 12,500 บาทนะคะต่างจังหวัดจะส่งฟรีหน้าร้านมาพร้อมติดตั้งให้เรียบร้อยเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดอยากดูของตัวไหนที่เราไม่ได้ไลฟ์นะคะแล้วอยากรู้ว่าเรามีไหมนะคะทักมาถามใน inbox ได้เลยแล้วก็ มีล้อนิสสัน สักครู่นะเดี๋ยวพาไปดูล้อนิสสัน เอเวอเรสต์ขอบ20ยังมีอยู่ค่ะแม็กพร้อมยางโปรโมชั่นอยู่ที่ 23,000 บาทนะคะแล้วก็เป็นตัวนี้เป็นล้อนิสสัน NP 300นะคะ พาดูตัวนี้เป็นยางปี20นะคะจัดโปรราคาถูกเร้าใจไปเลยนะคะตัวนี้ขายอยู่ 20,000 เราไม่ขายนะ ตัวนี้ขายเอาไปแค่ 17,500 บาทพอ 17,500 บาทสำหรับนิสสัน ตัว NP 300กระบะขอบ17สีนี้ ลายนี้ ยาง Bridgestone นะคะ ดอกแน่นๆแบบนี้เลย เอาไปราคาพิเศษ 17,500 บาทมีแค่3ชุด นะคะมีแค่3ชุดเท่านั้นนะคะถ้าใดเห็นแล้ว กดไลค์กดแชร์ไปเพื่อนได้เห็นเลยค่ะ ตัวนี้ราคาโปรนะคะ 20,000 ไม่ขายขาย 17,500 17,500 ยังไม่รวมเทิร์นนะคะพร้อมติดตั้งให้เรียบร้อย โอเค ตัวไหนที่ลูกค้าอยากดูนะคะทักมาใน inbox ได้เลยค่ะวันนี้ขอจบเพียงไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปถัดไปค่ะสวัสดี